คำถามนี้นะกินแบบตะกละเนี่ยมันพูดยังไงใช่ไหมคะ มันก็พูดได้หลายอย่างนะคะ Du spiser som en gris ก็คือใช้ประโยคคำว่า en gris แทนนะคะ เพราะว่าเรานึกถึงภาพเวลาที่แบบ หมูมันกินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมูมามใช่ไหมมัน <laughs> ใช่ไหมมันก็แบบแบบเนี้ยแล้วก็อาจจะมีอีกประโยคนึงก็ได้ค่ะที่เราอาจจะพูดได้อย่างเช่น Ikke vær så grådig, du spiser så stygt นะคะก็ใช้ประโยคนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่า คนที่กินนะแล้วแบบซดเสียงดังแบบได้ยินไปสามบ้านแปดบ้าน เคยได้ยินนะซดน้ำแกงแบบเสียงดังๆแล้วก็แบบน้ำแกงแบบไหลย้อยปากอะไรข้างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าดูใช่ไหมเราก็จะบอกว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ เราก็จะไม่ ว่าแต่ผู้ชายนะคะที่แบบซด อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะพูดว่า han slafser คำนี้นะคะ slafs ออกเสียง f f นะคะ han slafser อ่ะเราไปใช้กันดูค่ะ